ก่อนเอาล่าสุดเลยเห็นมีคลิปลง TikTok ที่แบบทำเรื่อง
อ่ะชาวนาก่อน
แล้วก็ที่
ชาวนา
ทำทำแปลงผัก
อ๋อ
เป็นไวรัลแบบแฟนๆแซวว่าคุณแบบ
แซ่บ
เออก็ก็ช่วงนั้นว่างครับ
ก็เลยทำสวน
ไลฟ์ไลฟ์มองตรงเลยครับ
ใช่ใช่คือช่วงนั้นละครเหมือนเขาคืนคิวก็เลยไม่มีอะไรทำ
เออ
ก็เลยลองลองลองปลูกต้นไม้ดูอะไรลองปลูกผักหวังว่าจะกินได้อะไร
เออ แล้วทำสวนมันร้อนหรือไงคะแบบต้องถอดเสื้อ
ร้อนมากครับอยู่หน้าบ้านยังร้อนร้อนมากทำกับเพื่อนอีกคนหนึ่งช่วยกันทำก็คือดูตาม YouTube แล้วก็ทำตามเลย
เออโดนโดนโฟกัสโฟกัสผิดจุดอย่างนี้คือชินยังคะ
โอเคไหมคะ
ชินแล้วครับ
เออ
สิ่งที่เรานำเสนอเขาไม่ค่อยมองหรอก
เออ
ไม่ได้อยากรู้วิธีการทำเนาะ
มันยังเขินอยู่ไหมคะเวลาแบบโดนอย่าง
โอ้ไม่แล้วครับผมด้านชาแล้วก็แล้วแต่เลยผมก็นำเสนอของผม
ได้มีเช็ค feedback หรือเช็คเช็คคอมเมนต์จาก
ก็ดูบ้างอ่านก็บันเทิงบันเทิงดีเหมือนกันก็ขอบคุณที่เขาคอมเมนต์กันนะบางทีมันก็ตลกอ่ะมันก็ทำให้เราหัวเราะออกมาเหมือนกันบางอันอะไรอย่างเงี้ย
ถามเรื่องแปลงผักด้วยค่ะถามว่า
ฝั่งนี้แป้งผักแล้วฝั่งนี้หุ่น
เออ
ไม่มีถามไหม
ก็ก็มีผักบ้างครับ
แต่ส่วนมากก็จะเป็นหุ่น
เป็นหุ่นครับสว่างขาวมาก
แสดงว่าหลังหลังหลังจากนี้เราเราก็จะจะฟิตหุ่นมากขึ้นนะเพราะว่าด้วยแฟนๆเริ่มโฟกัสเรื่องหุ่นเรื่องอะไร
อ๋อก็ก็ต้องฟิตขึ้นอยู่แล้วครับรอกะว่าเคลียร์ละครเรื่องนี้เสร็จแล้วก็ฟิตขึ้น
จะคืนกำไรอีกไหมคะอีกสักคลิปหนึ่งสองคลิป
เอาอีกเหรอ
เอาอีกเอาอีกแฟนคลับชอบ
เดี๋ยวน่าจะได้เห็นในละครกันครับ
อ๋อ
ช่วงนี้ก็คือฟิตเต็มที่เลยใช่ไหมครับพี่ไบร์ทเนี่ย
ไม่ได้ฟิตเท่าไหร่เลยครับคือถ่ายละครอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้ละครใกล้ on air แล้วครับเจ็ดกรกฎาคมครับละคร on air เราฝากด้วยครับ
เรื่องนี้เป็นไงบ้างเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
ก็เป็นจอมยุทธครับก็จะได้มีฉากถอดตรงถอดเสื้ออะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆเลยครับก็ก็สนุกครับเป็นการเล่น romantic comedy ครั้งแรกของมัน
เป็นหนุ่มผมยาว
หนุ่มยาว
แต่เป็นอีกลุคหนึ่งของคุณไบร์ทเลยใช่ไหมคะ
อีกลุคหนึ่งเลยครับน่าจะมีแค่ครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายด้วยครับ
ทำไมหรอ
มันยากมันเหนื่อยมันมันใช้เวลาหรือยังไงครับ
ใช้เวลาครับปกติเรามากองก็คือเส้นยาแดงผ่าแปดอยู่แล้วเราต้องเผื่อเวลาไปอีกสองชั่วโมงเพื่อมาทำผมอะไรเงี้ยมันก็ก็นานแล้วก็เหนื่อยเมื่อยคอ
ผมยาวใช้ชีวิตยากไหมเวลาอยู่ในกอง
ยากครับมันมันก็แบบกินข้าวเงี้ยแบบ
อ๋อ
อะไรเงี้ยมันต้องแบบอย่างเงี้ยตลอดเวลา
เราเข้าใจใช่ไหมชอบนะ
มันแปลกตาแปลกตาดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องเดียวพอพอก่อน
แต่เวลาไว้ผมยาวก็ feedback ก็จะบอกว่าหน้าสวย
หน้าสวยจริงเหรอ
เออ ในมีก็หน้าเราแบบ
ได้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 ทุกทรง
ได้ทุกทรง
เออ
ไม่ไม่กล้ามั่นเลย
อ่าถามถึงเรื่องคุณแม่หน่อย ซื้อทองก่อนหน้านี้
ครับครับใช่
หนึ่งกิโลเลยพี่ไบร์ท
หนึ่งกิโล
เออตอนนั้นแบบอยากให้คุณแม่หรือว่าตัดสินใจยังไงถึงแบบซื้อเยอะขนาด
คือคุณแม่เป็นคนชอบทองมากครับก่อนหน้านี้เคยซื้อทองรูปพรรณให้แล้วเป็นกำไลข้อมือ
เออ จ้ะ
แล้วรอบนี้ก็เลยแม่ก็อยากได้อีกอะไรเงี้ย
อยากได้อีก
เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะซื้อรูปพรรณไปถึงเมื่อไหร่กันแบบซื้อไปขายกำลงกำไรไม่ได้สักบาทเสียค่ากำเนิดหมดอะไรเงี้ยก็บอกว่าทองแท่งไม่ล่าเก็บไว้อะไรเงี้ยแม่ก็บอกโอเคโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแม่บอกว่าอยู่กรุงเทพมา
ครับ เออ เออ
ยี่สิบ ปีไม่เคยไปเยาวราชเลยเราก็เลยแบบเออวันนั้นเสร็จงานเร็วก็เลยไปกันเลยไปเยาวราชแล้วก็พาไปซื้อทอง
ตอนนั้นรา คาทองขึ้นนิดนึงก็ไหวก็สู้
ใช่ก็ซื้อไม่รอแล้วอ่ะไม่อยากรอแล้วเดี๋ยวดังหมด
คือเทเทหน้าตักเลยใช่ไหมคะให้กับคุณแม่
ใช่ก็ถือว่าฝันคุณแม่จบ
เออ อืม
ฝันพ่อจบต่อไปตาเราแล้วจะได้โฟกัสตัวเองเต็มที่เลย
เออ
หนึ่งกิโลนี่เป็นความต้องการของเราเองที่จะมอบให้เขาหรือเขาเขาเรียกร้อง
เออคือความต้องการของเราคือซื้อทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเรามันเป็นทองที่
อืม
international หมายถึงว่าแลกเปลี่ยนซื้อขายได้ทั่วโลก
อืม
ถ้าที่ไทยจะเป็น เก้าสิบหกจุดห้า อะไรเงี้ยเราเลยซื้อทอง เก้าสิบเก้า
อืม
แต่ทีเนี้ยทอง เก้าสิบเก้า มันซื้อสตาร์ทที่ หนึ่งกิโลเท่านั้น
อืม
อะไรเงี้ยเราก็ซื้อ หนึ่งกิโลซะเลย
แต่ไบร์ทเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าให้คุณแม่ตลอดเนาะตั้งแต่ทำงานได้มาเลย
ใช่ใช่ชอบไงชอบเห็นเวลาเขาดีใจเหมือนเด็กผมชอบแม่ผมเหมือนเด็กมากเวลายิ้มมาหัวเราะ
เออ เอา วันนั้นหนึ่งกิโลอาการคุณแม่เป็นยังไงคะ
ยิ้มไม่หุบอะครับ
<laughs> อันนี้คืออันนี้
ส่วนเราส่วนเรา
ตัวเราก็เออเอาไงต่อดีวะ
อันนี้คือทำข้อตกลงกับคุณแม่แล้วหรือยังว่าหยุดที่หนึ่งกิโลนะหรือว่าไปต่ออีก
ใช่ หยุดก่อนครับหยุดหยุดก่อน
หยุดก่อน
ก่อน
หยุดตรงนี้ก่อนหยุดพอแล้ว
แต่คุณแม่ชอบทองนะ
แม่ชอบทองใช่เดี๋ยวเป็นช็อกโกแลตไปก่อนรอบนี้
เออ
ได้คุณแล้วคุณพ่อได้อะไรคุณพ่อได้ทองเหมือนกันปะ
ไม่ไม่ไม่คุณพ่อไม่อินทองคุณพ่อเป็นแบบเป็นสวนอะไรเงี้ยซื้อซื้อที่ให้
คุณพ่อได้ไปสวนเหรอ อ่ากี่ไร่กี่ไร่ฮะ
ประมาณสี่สิบกว่าๆครับ
โอ้คุณ
ก็บอกของพ่อก็ใหญ่เหมือนกัน
เออ
เออ
หมดหน้าตัก
เรียก เรียกว่าตอนนี้ทั้งที่ทำงานมาให้พ่อกับแม่ทั้งหมดเลย
ใช่เอาเป็นว่าที่แบบเราดังเปี้ยงขึ้นมารอบหลังปีที่ผ่านมาเราคือให้พ่อให้แม่หมดแล้วต่อไปตาเราแล้วสร้างเองใหม่
เออ
อันนี้เป็นเป็นที่ต่างจังหวัดหรือที่ไหนคะ
ต่างจังหวัดครับเป็นเป็นบนเขาเป็นที่เขา
อืมซื้อเขาทั้งลูกเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เอาดีๆจริงเหรอ
อันนี้จริงเหรอ
มันไม่ได้ลูกใหญ่มากแต่ว่าเป็นเขาทั้งลูก
อุ้ยจริง
จังหวัดอะไร
ต้องพาดหัวว่า
คุณ
จังหวัดอะไร
เอ่อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
อ๋อ แล้วตอนนี้ดำเนินการเป็นยังไงแล้วถึงไหนแล้ว
ก็ทำเรื่อยๆครับวุ่นวายมากๆลากน้ำลากไฟเคลียร์ที่รังวัดอะไรคือแบบหลายเรื่องมากครับเพิ่งเคยซื้อครั้งแรก
ลกส่วน เออ
คือ plan plan จะยกครอบครัวไปอยู่ตรงเขาลูกนั้นเลยหรือว่ายังไงคะ
ขนาดนี้ ใช่
จริงเหรอ
คุณพ่ออยากคุณพ่อไปก่อนคุณพ่อจะโซโล่ไปคนเดียวก่อนแบบไป
อ่า
เออ
คนเขาอยากไปเป็นความฝันของเขาอะไรเงี้ยแต่
เซพอ
เออ
ผมก็มองกันไกลถึงตอนผมแบบเกษียณอะไรเงี้ยผมก็อยากอยู่ที่นั่นเหมือนกันผมก็อยากแบบตัดขาดแล้วก็ไปอยู่กับธรรมชาติเพียวๆเลย
แต่มันต้องวางระบบเยอะเหมือนกันนะ
เยอะมากครับ
เออ
เรานึกว่าเออซื้อที่เท่านี้แล้วจบไม่ใช่ไอ้ค่าดำเนินการนั่นนี่นู่นเกือบซื้อที่ได้อีกแปลงมาเยอะ
ไม่ได้ซื้อแล้วจบเออ
บอกบอกราคาได้ไหมว่ากี่หลัก
มาก อุ้ยไม่บอกดีกว่า
เออ
เออ
การจัดการระบบต่อ
เดี๋ยวเขาไม่ขายผมต่อผมอยากได้อีก
เออ การการจัดการระบบต่อไปนี่ต้องเป็นหน้าที่ของคุณไบร์ทนวอีกไหมคะหรือว่าคุณพ่อต่อ
ไม่แล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องลากน้ำลากไฟขุดน้ำบาดาลอะไรเสร็จก็ผมก็มอบให้พ่อต่อแล้วเราก็ตัดขาดตรงนั้นแล้วก็ไปทำงานของเราต่อเต็มที่
อืม อ่ะทองไปละเข่าไปละในส่วนของเราบ้างค่ะ
อยากได้อะไรคะเฟอร์รารี่โอ้โห
โอ้ ไออยากไออยากจะหมดแล้วครับ
<laughs> จริงๆใบตั้งเป้าว่าอยากทำอะไรให้ตัวเองบ้างคะ
ให้ตัวเองเหรอจริงๆจริงๆความฝันวัยเด็กแบบของไบร์ทเลยอ่ะตอนแบบตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการคือเรารู้สึกว่าเราเคยดูหนังมาแล้วเราอยากได้เพนท์เฮาส์มาก
เออ เพนท์เฮาส์
อยากขึ้นลิฟต์มาแล้วถึงห้องเลยอันนั้นคือความฝันเรา
เออ นี่มีไหม
ได้เลย
คอนโดนิดเดียวยังสามสิบล้านเลยอะ
โอ้
<laughs>
ของเราเราก็คือเราทำงานก่อนเป้าหมายเราอาจจะไม่ใช่สิ่งของตอนนี้เราอาจจะเป็นแบบว่าเป็น
เออ จ้ะ
achievement ต่างๆเช่นแบบว่าเป็นที่หนึ่งในอะไรสักอย่างให้ได้ก็พอ
แต่ตัวไบร์ทเองดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยบ้าแบรนด์เนมหรือไม่ค่อยอันนี้
ค่อยๆไป
ไม่ค่อยติด
เท่าไหร่
จริงๆเราก็ชอบแฟชั่นนะชอบประมาณนึงแต่เราก็ไม่ไม่ไม่ได้คลั่งมากอะไรเงี้ยมันเป็นช่วงๆพี่บางช่วงก็คือแบบโหยหาเหมือนกันบางช่วงก็แบบรู้สึกว่าอยากซื้ออยากซื้อบางช่วงก็รู้สึกว่าไม่เอาอะไรเลยอยู่แบบประหยัดดีกว่าวันละร้อยพออะไรเงี้ย
อืม อืม
มันแล้วแต่อารมณ์มาก
<laughs> แล้วช่วงนี้เงินเก็บก็ยังได้อยู่เนาะ
<laughs>
ไปหมดแล้วครับ
<laughs>
เก็บไม่
<laughs> เก็บใหม่เก็บใหม่ใช่ใช่
เก็บไปเก็บ
เริ่มนับ
คือเราไม่ซื้อแบรนด์เนมซื้ออะไรนี่เพื่อเก็บตังค์ไว้แบบ
อะไรนะครับอะไรนะครับ
เราไม่ซื้อแบรนด์เนมเพราะว่าเก็บตังค์ไว้ใช่ป่ะหรือยังไง
แบรนด์เนมเก็งกำไรเหรอ แบรนด์เนมเก็งกำไร
ไม่ได้เก่งครับคือถ้าเราซื้อแล้วก็คือซื้อใส่เห็นว่ามันสวยดีน่าจะได้ใช้ออกงานก็จะซื้อบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นกำไรไม่ค่อยส่วนมากไว้จะหลังๆเนี้ยอาจจะแบบแปลกตานิดนึงคือเราเริ่มชอบอ่านหนังสือเริ่มชอบอยู่เงียบๆแบบเริ่มแบบไม่เคยอยากไปเที่ยวไหนแล้วอะไรเงี้ยอยู่แบบอยู่สงบสงบนั่งสมาธินะเดี๋ยวนี้ไม่อยากจะ
อ่า จ้ะ เออ
เก็บอย่างเดียว
ก็เลยแบบ
เออนั่งนั่ง
คุณไปนั่งสมาธิเลยเหรอคะ
ใช่เดี๋ยวนี้นั่งสมาธิด้วยก็เหมือนเราไปอ่านหนังสืออะไรพวกนี้มาแหละเรารู้สึกว่าเออลองดูก็ได้วะเป็นคำแนะนำของคนที่เขาประสบความสำเร็จมากๆอะไรเงี้ย
จริงเหรอ อ่า เออ
สมมติประสบความสำเร็จแบบหมื่นล้านเนี่ยเราก็ไปดูว่าเขาทำอะไรบ้างวะแล้วก็ทำตามทีละข้อทีละข้อ
เออ นิวไบแล้วไม่แบดบอยแล้ว
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
<laughs> โอเคนะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับไบร์ทขอบคุณมาก
อินเสิร์ต